สวัสดีค่ะ ไหน head อยู่ไหนคะ head head อ๋อ แล้ว หูอยู่ไหนลูกหู ทำอะไรคะ เออกินอะไร หิวเหรอ โอ้ย เป่าเป้ เป้ค่ะ หนึ่งสองสาม sleep เป้ หนึ่งสองสาม sleep ไหนหนึ่งสองสาม sleep ทำไง อ๋อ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  sleep อ๋อ wake up wake up wake up หนึ่งสองสาม sleep หนึ่งสองสาม sleep ทำไง sleep มา sleep ลงมา ตรงนี้ sleep sleep นอนมา อ๋อ อ๋อ sleep อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวล้มลงไปทิ่มคอไม่เอา ไม่เอาค่ะ อย่าดุนะมาม่าไม่ให้นะ เดี๋ยวมันทิ่มคอค่ะ ขอมาม่าขอลูก สวยอันนี้สวย ยิ้มหวานสวย สวยอันนี้ก็สวย กัดได้ไหม กัดได้ไหม กัดมาม่าได้ไหม กัดได้ไหม แอะไม่ได้ อ่ากัดได้ไหมไหนไม่ได้ยังไง กัดไม่ได้ no no อ่ะร้องเพลงหน่อย เนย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  อืมเออนี่นะ อืมอืม เอ๊ะ อืม อ๋อเช็ดมือเช็ดมือเช็ดปากด้วยสิลูกหยิบมาเช็ดปากด้วย เอาเช็ดปาก เช็ดปากด้วย เช็ดปากด้วย เช็ดปากด้วยเอาผมให้ไหม อ๋อผมมีเส้นผม แอะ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  แอะ นั่งยังไงแอะแอะแอะ แอะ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  no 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 เป๊ะ เป๊ะจ๋า no no จ้ะ no no จ้ะ มาม่าขอ อย่างอื่นให้มาม่า ขอบคุณค่ะอ่ะมาม่าให้หนู ค่ะ อ่ะมาม่าให้หนู ค่ะ อ๋อโอเคโอเคเออคือกันนางจริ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 งอ่ะขยับพร้อมกันหนึ่งอ่ะไม่กินขยับพร้อมกันหนึ่งสองสามดึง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 อ่ะดึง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 อ่ะจ้ะ หนึ่งสองสาม We are the love seeker ชิโนชิโนชิมาดามุชิมาโนเดโด โอเค เก่งนะ อี ยิ้มหวานบ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน อ๋อค่ะ ค่ะคุยกับใครคะ อ๋อบ๊ายบายเขาด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย